เต้ย
ครับ
ซ้ำวัน
Someone
ซ้ำวันกับ Someone
ซ้ำวันกับ Someone
เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของ ผู้กำกับก็ได้ครับ
ค่ะ
<laughs> ก็เป็นเรื่องราวของคุณหนูเมษาฮะก็คือแบบว่าเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมเนาะเป็นแบบว่าลูกผู้ดีโตขึ้นมาก็ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการทั้งหมดทั้งเรื่องการงานเรื่องความรักอะไรประมาณนี้ครับแต่อยู่มาวันหนึ่งนะฮะ วันที่8เดือน8ก็ทำให้ชีวิตเธอพังทั้งเรื่องการงานและความรักเหมือนกันเมษาก็เลยต้องหาวิธีแก้ออกจากลูปนี้ได้อย่างไรประมาณนี้
แต่มีความเป็น comedy เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับสำหรับเรื่องนี้
ผสมนะครับความน่ารักแบบ ก็มีฮะสาระก็มีแล้วก็ความ comedy ก็มานะครับก็มีค่อนข้างครบรสครับ
สอดแทรกความเชื่อด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ยังไงฮะด้านความเชื่อ
ความเชื่อก็คือแบบว่าอยากให้มันเหมือน relate กับคนยุคนี้เหมือนกันว่าแบบว่าเวลาเราต้องการอะไรเราก็จะใช้ความเชื่อใช้การศรัทธาอะไรอย่างนี้แหละเพื่อขอ นะครับแต่การขอมันก็คือแบบว่ามันความสบายใจของเรามันจะได้ไม่ได้จริงๆก็อยู่ที่ตัวเรา
จากแค่ตัวอย่างมา character ทั้งสองคนที่เห็นก็ชัด เหมือนกันนะฮะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างการเลือกนักแสดง
โอ้ เลือกนักแสดงครับชอบมากครับเพราะว่าจริงๆตัวเต้ยเองก็เป็น เราหาตัวเมษาก่อนเนาะเพราะว่าจริงๆเมษาก็เป็น lead เราหาตัวเมษาก็คือเป็นเต้ยเนี่ยมาตั้งไว้ก่อนแล้วหาใครมาประกบเต้ยเนี่ยมันก็สนุกอีกแบบนึงก็เลยรู้สึกว่าพี่เกตยังไม่เคยเจอเต้ยเนี่ยแล้วเราไม่เคยเห็นพี่เกตที่แบบว่ารับบทบาทที่ เป็นพันธลักษณ์หรือว่าเป็นแบบว่า เหมือนเป็นคนธรรมดานิดนึงจับต้องได้นี่ก็เลยมาปรับลุคพี่เกตแล้วก็รู้สึกว่าดีมากครับ
แต่อย่างเราจะเห็นสองคนแต่ยังมีอีกสองคน
ใช่ครับ
ช่วยด้วย
พี่แมนเป็นยังไงบ้างครับ
พี่แมนนะพี่แมน พูดถึงพี่แมน
ก็คือพี่แมนตอนแรกเราก็มองคนที่หล่อแล้วก็เหมือนแบบแอบจะมีมุมตลกค่ะแล้วก็พี่แมนก็เคยร่วมงานกับแนนกับพี่เสือมาแล้วใน Lady Set Love ก็เลยนึกถึงพี่แมน ส่วนชาเลตนี่ก็คือ character หนิงนี่ก็คือแบบเหมือนเราเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์เนาะแต่ก็ ใช่เป็นนักแสดงที่มีศักยภาพค่ะแล้วก็เหมือนเลือกชาเลตเพราะรู้สึกว่าเขาเข้ากับบทบาทมาก
เริ่มกับพี่เกสนะคะ
ค่ะ
ครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้ในที่สุดก็ได้เล่นคู่กับพี่เกสสักทีค่ะหลังจากทำงานด้วยกันมานานมากๆแบบเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณพี่แนนพี่เสือด้วยที่แบบให้เต้ยได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เกสแล้วก็ได้เพื่อนสนิทเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
ใช่ครับแล้วก็เป็นเรียกว่าเรื่องการทำงานคือแบบพอด้วยความที่พอเราเริ่มต้นเวิร์กช็อปเริ่มทำงานด้วยกันด้วยความที่เรารู้นิสัยซึ่งกันและกันอยู่แล้วแล้วพอยิ่งได้ทำงานด้วยกันก็ยิ่งแบบว่าสนิทมากขึ้นการทำงานก็เลยราบรื่นทุกอย่าง
ค่ะ
แต่เราจะยัง keep look อยู่นะครับ look หนวดอะไรยังเข้ากับเรื่องเลย
หนวด
คือว่าใช่ครับก็พยายามวันนี้ก็จริงๆก็แบบว่าเอ๊ะงั้นใส่แว่นหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยให้ดู คนชินตาเพราะจริงๆแรกๆผมก็ไม่ค่อยชินเหมือนกันกับตัวเองก็แบบเขินๆว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่าแต่ว่าในเรื่องอ่ะด้วยความที่ character เราเปลี่ยนปุ๊บพอในเรื่องที่เป็นคนนั้นเนิร์ดแบบบางทีแบบอาจจะไม่ค่อยกล้าแสดงออกในเรื่องของความรักหรือหลายๆอย่างมันก็เอาจริง character ก็ช่วย
บทของเต้ยนะครับ
ของเต้ยเป็นลูกคุณหนูแบบเพียบพร้อมทุกอย่างค่ะจะต้องแบบว่าดูสวยตลอดเวลาเขาเป็นคนแบบ เวอร์เวอร์อลังการโดยธรรมชาติ ซึ่งแบบก็ต้องแบบมีการแบบทำ character ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเรื่อง costume design เรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทางทีมทำการบ้านมาอย่างดีมาก ๆ ค่ะ อยากให้ติดตามเสื้อผ้าของเมษาในเรื่อง
เอาไว้ครับจึงทุกชุดเลย
รอดูแล้วกันนะคะ
ชาเลตละคะ
ค่ะก็เป็นการร่วมงานกับ Netflix ครั้งที่ 2 ค่ะเป็น character ที่แตกต่างกันค่ะก็พูดอะไรมากไม่ได้
เล่นเป็นคนสวย
เล่นเป็นคนสวยเล่นเป็นเด็กน่ารักใสๆก็ฝากติดตามในเรื่องด้วยค่ะ
คือพูดไม่ได้เลยใช่ไหมคือเป็นพลิกอยู่ในเรื่อง
ไม่อาจจะไม่พลิกอาจจะพลิกไม่รู้แต่ว่า
อาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้
อาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ แค่เขาให้พูดเท่านี้จริงๆค่ะ
พี่แมนล่ะคะ
ครับก็รับบทเป็นตุลครับเป็น พ่อหนุ่มนักบินสุดแสน perfect เป็นคู่หมั้นของเมษาครับแล้วก็ว่าที่เจ้าบ่าวในอนาคตอันใกล้ ครับก็บอกได้ประมาณนี้
บอกได้ประมาณนี้
บอกได้เลยว่า perfect มาก
ที่จะพูดถึงความน่าสนใจของ ซีรีส์เรื่องนี้ที่แบบคนที่แบบ ไม่ควรพลาดเลยเป็นยังไง
ก็ รู้สึกว่า เรื่องนี้เป็น rom-com นะครับ romantic comedy เรื่องแรกของ Netflix นะครับจริงๆเราก็ขาดหนัง romantic comedy กัน มาค่อนข้างนานแล้วอะไรเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่า หนังเรื่องนี้มันจะให้ความบันเทิงแล้วก็มีสาระข้างในครับก็รู้สึกว่า อยากจะให้ดูกันเยอะๆเพื่อว่าเป็นความสุขในบ้าน ได้ดู Netflix แล้วกดดูเรื่องนี้จะได้ความสุขไปอย่างแน่นอน
จะได้ชมกันวันไหนคะ
จะได้ชมกันวันพรุ่งนี้ครับ
วันที่
18 กันยายนบ่าย 2เป็นต้นไปครับ190 ประเทศทั่วโลก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ